รายงานผลการดำเนินงาน ครูสกรระดับตำบลชัยสถาน ไตรมาส 3-4 ปีงบประมาณ 2568 1. งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 สกรระดับตำบลชัยสถาน มีการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง ตามศักยภาพของผู้เรียน โดยมีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนจำนวน 64 คน แบ่งเป็น 3 ระดับได้แก่ ประถมศึกษาจำนวน 11 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 36 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 17 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีนักศึกษาผู้มีสิทธิสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน หรือ NNET จำนวน 17 คน เข้าสอบจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของผู้มีสิทธิสอบทั้งหมด ถือว่าสุดยอด 2. งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ในปีงบประมาณ 2568 สกรระดับตำบลชัยสถาน ได้จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนทุกช่วงวัย ทุกอาชีพ ได้เรียนรู้ฝึกฝนในเรื่องที่ตนถนัดหรือสนใจ เพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านสำหรับการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ในทุกกิจกรรมล้วนมีผู้เข้าร่วมเกินค่าเป้าหมาย อันนี้ก็เก่ง 3. งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรระดับตำบลชัยสถาน จัดและส่งเสริมให้ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตลอดจนให้ชุมชนมีนิสัยรักการอ่าน การเรียนรู้ รวมทั้งจัดให้มีแหล่งส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ในชุมชน ให้เป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมและความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ด้านนี้ก็ไม่ธรรมดา 4. งานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองน่าน ในการดำเนินงานตามนโยบายหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณ 2568 เช่น วันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายน 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูศูนย์การเรียนรู้ และครูสสช การพัฒนาและประยุกต์ใช้แนวปฏิบัติที่ดี เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ในชุมชน ด้วยกระบวนการวิจัย 2. โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอนหลักสูตร ยกระดับการเรียนรู้ยุคใหม่ ด้วยสื่อดิจิทัลกับ Generative AI for Teachers ในวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2568 3. ร่วมประชุมการขับเคลื่อนข้อเสนอการบริหารเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ Zero Dropout ด้านการศึกษาในจังหวัดน่าน ในวันที่ 14 สิงหาคม 2568 4. ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล 5. รับผิดชอบงานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และ 6. การร่วมจัดกิจกรรมอื่น ๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ปาด แน่แต้ล่า สุดท้ายนี้ขอปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และน้อมรับทุกคำแนะนำ ขอขอบพระคุณครับ